เบิ่งคนอยู่บ้านเพิ่น สบายดีทุกคน วันนี้พาทุกคนมาอยู่ที่จังหวัดหนองคาย เป็นงานเทศกาลหยังจักอย่างมาบ่ได้อ่านหนังสืออันนี้เพิ่นเขียนอ่านยากโพดเนาะ แต่จากที่เราถามมา ให้โชเฟอร์รถตุ๊กๆมาเพิ่นว่าเป็นงานใหญ่ประจำจังหวัดหนองคายของประเทศนี้ ประดับประดาพญานาคอยู่นี่เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปเลาะภายในงานทุกคน น่าตื่นเต้นอยู่เลยก็จะปิดเห็นบ่ ปิดถนนหนทางนั่นเลย ก็คือทางเส้นนี้เพิ่น ปิดเลย แปลกหูแปลกตาอยู่ทุกคนแต่เขาเจ้าเฮ็ดค่อนข้างอลังการเติบอยู่เลย ขนาดว่าทางเข้าซื่อๆได้เนี่ยเขาจะปิดทางให้เลย <coughs> อันนี้ไม่หยังวะ แอดไว้ โอ้แอดไว้นอกขายเนาะโอ้บักใหญ่มัน เดี๋ยวมาเบิ่งอันเครื่องขายเหล็กอยากเห็นเครื่องขายเหล็กมันอยู่ไสเดี๋ยวนี้ เพราะเป้าหมายของมาว่าสิมาตลาดคลองถมแต่มาเจองานอันนี้ก็เลยว่า อยู่ตลาดคลองถมก็จะบ่ได้เปิดนะมื้อนี้เป็นมื้อเขาการนะเป็นวันพุธที่เฮามานี่แม่น มาตอนแรกเนาะเลิกการแล้วก็มา โอ้มันยังขายแมวนำ ส่องไม่รู้ เอาขนมทาแล้วนี่
เอาอีกแล้ว
เบื้องต้นอาจจะถ่ายไว้หน่อยหนึง เดี๋ยวเรามาชมไฮไลท์ของงานก็จะเป็นหยังได
ดูน้อง
โอ้อันนี้มันสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ทุกคนสตรอเบอรี่ก็จะมาเสียบไม้ แล้วน่าจะแม่นอันน้ำตาลนั่นแหละที่เขาจะเฮ็ดเอามาราดใส่นะ อันนี้มันน้ำหอม คือสิแพง เพราะว่า290
ไม่
ก็290ประมาณแสนปลายหรือ บ่ฮอด200,000ดอกเนาะ
เรา
แสนปลายประมาณ170,000 180,000
ที่เมือง จะมี
เอามาฮอดแถวนี้เป็นอันนั้น อาหาร ทอดปลากระพง
มิได้ดอก เราเห็นเยี่ยงไร
เสียงหยังวะหยัง น่าจะเป็นละครคล้ายๆเป็นละคร อุ้ย โอ้ทุกคน อันนี้ก็วันนี้ข้าวเหนียวมะม่วงนะเขาที่เขียววันนี้ได้ไหม <laughs> อุ้ยทุกคนวันนี้น่าสนใจเลย คักเยอะวันนี้นะ แล้วก็วันนี้คาติปตี50 บาท50 บาทเท่าไหร่วะ ไล่สัก32,000จ้ะ
พรุ่งนี้
มันจะเอาอยู่เด้
เช้าได้เลย
ร้อนบักไงทุกคน
เขาเด็ดขาดนะ
อันนี้เป็นอาหารแห้งพวกปลาหมึกแล้วก็ปลาอื่นนำ เน็ต เจ็ดโอ้มันโชว์งานเนี่ยโอ้ เขาจะมีเวทีเด้ทุกคนเขาจะเต้นว่าอย่างเดี๋ยวไปเบิ่งแต่บ่ฮู้ติลิขสิทธิ์บ่นี่นะเดี๋ยวไปเบิ่งหน้าเวทีก่อน รอมาโซจิมาฮอดหน้าเวทีเนาะ แต่ว่าเพลงนี่ ยาลิขสิทธิ์อย่างเดียวแล้วนี่นะ โอ้ น่าจะแบบการแสดงคณะลิเกยังคิดยากล่ะ โอ้ ตัวสิรอมาฮอดพี่เมื่อยนึงทุกคน อ๋อบางคน โอ้เด้โรงพยาบาลหนองคาย
เป็นจั่งใด สม บุญ มี
สนใจสิไปนำเฮากับเจ้าคุยบ่
โอ้พวกนี้ ป้ายงานเนี่ย
แล้วคุณชัยกับคุณคุยว่าจังไดล่ะครับ
งามงามไหม
เฮาสามคนเป็นลูกชายพญาวุฒาธิคุณเจ้าเมืองหนองคาย
งามมั้ย
คันบ่เฮ็ดหน้าที่สิเป็นแบบอย่างให้คนหนองคายได้จั่งใด
นี่ใช่ไปกัน
พู้น เห็นบ่
ใช่นะครับพี่ก็ต้องขออภัยทุกคน
พ่อกับทหาร
งานฉลอง
เพิ่นเอาประกาศจาก
อนุสาวรีย์
มาประกาศแล้ว
ปราบยังจะย่างแหละ
พ่อแม่พี่น้องชาวหนองคายโปรด
ปราบห่อ
นี้ บัดนี้องค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
หรือว่าจะเป็นปราบโจรห่อจิบ่ ตามที่เรา เดา
ทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
เฮ้ยอันนี้เป็นลานพญานาคกับเจ้าทุกคน
ให้พระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นประจักษ์ศิลปาคม เกณฑ์อาสาสมัครผู้ชายชาวเมืองหนองคาย
งาน
ที่จะร่วมเป็นอาสาสมัคร
โชว์รถอ๋อ
ไปปราบกบฏฮ่อที่รุกมาย่ำยีผืนปฐพีแห่งสยามประเทศ
รถ ซูซูกิสวิฟ
ผู้ชายชาวเมืองหนองคายผู้ใด
เมืองพญานาค
อยากจะเข้าร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่
นี่ โอ้นี่ก็เยอะงามอยู่
กับทหารพระองค์ท่านในวันพรุ่งนี้เวลาเช้า ขอให้มาลงชื่อและสักเลขเพื่อที่จะร่วมเป็นอาสาสมัครและทำการฝึกด้านการทหารเตรียมที่จะไปสู้รบเพื่อปราบกบฏฮ่อต่อไป
คล้ายๆกับอันนั้น แบบ แสดงละครสมัยก่อน ให้คนรุ่นหลังเบิ่งนะว่าเราก็บ่เคยเห็นนะบ่
ว่าจังใดบักบุญ บักมี่
เห็นว่า
พวกเขาพากันไปเป็นอาสาสมัครดีบ่
โอ้คนหลาย ให้จะได้บ่
เฮาก็ว่าดีเด้เสี่ยว
<laughs> ของเทวเตียได้ทุกคน
ลูกผู้ชายเกิดมาบวชก็บวชแล้วคันบ่ได้ไปเป็นทหารก็ซ้ำว่าใหญ่ย้อนกินข้าวเฒ่าย้อนเกิดโดนซื่อๆเด้
แม่น แม่นความโตหั่นละบักบุญ เฮากะกำลังสิชวนหมู่โตไปสมัครเป็นทหารคือกัน
อ๋อนักแสดงบ่เวลา นักแสดงเตรียมสิขึ้นเวทีได้แล้วอยู่ถึงเวทีแล้ว
ลำพังแต่โตมันก็บ่เป็นปัญหาอีหยังดอก
เต็มเลย
แต่ว่าแม่ตุมาแม่ของตุลาเล่ากะเฒ่าแล้ว
รวมถึงจำปานำเลาสิว่าจั่งใด
มัน
หมู่โต
พูดเดียวได้ยินเสียงอยู่พุ่น
หางกะกินดองกันใหม่ๆ เห็นบ่
แต่ว่าสู้บ่ได้
เว้าถึงกะมาโลด
ถ้าอยู่ไกลบ่เข้าใกล้บ่ได้
ว่าจังได
บ่ว่าหยังดอกบ่กล้าที่จะ
ไอ้สมไอ้มี่ อย่าบอกเด้อ
บืนเข้าไปเพราะย้าน
ว่าสิพากันไปสมัครไปเป็นทหาร
โอ้ยจำปี
อยากจะตีทุกคน
คันว่าเป็นอ้ายบุญไปสมัครข่อยก็สิเชื่ออยู่คันเป็น
เด้บ่มีจอให้เบิ่งอยู่บ่นี่
ไอ้นี้จ้างข่อยก็บ่เชื่อ
ก็อ้ายยังเอาแม่กับจำปานี่แหล้ว
เอานี่มันหยัง
เศร้าเว้าเด้อบักบุญ
หมู่ก็จะต่อคิวให้หยังนี่
มันสิเข้าโตแม่เด้ ยังมาบอกว่า
โอ้
ห่วงแม่หลายกว่าศาสตร์บ้าน
น่าจะแม่เขาจะแจกของ
แม่
ท่านลูกเห็นว่าการไปเป็นทหารสิเฮ็ดให้แม่ลำบากเศร้าคิด
แจกหยังล่ะบ่นี่
ว่าแต่ จำปาเจ้าสิว่าจังได
สภากาชาดไทย
ข่อยว่าไอ้บุญ
เหล่ากาชาดจังหวัดหนองคาย
ข่อยสิเบิ่งแยงแม่
มันก็จะออกใหม่โอ้ได้ขนม
แม่อ้าย
แต่ว่าต่อคิวยาวโพด
คันจั่งซั้นอ้ายก็บ่มีหยังห่วงแล้วไปสมนี่มื้ออื่นเช้า เฮาไปสมัครเป็นทหารเลยไป
เดี๋ยว เป็นกิจกรรมหยังนี่
1 บาทแรกอารมณ์ก็มาแล้วนะคะไม่แน่ค่ำคืนนี้1 บาทอาจจะ
เดี๋ยวมันก็จะตักเอาหยัง
โอ้ยคือสิอยากเป็นสาวข้าวหัวไปเป็นทหาร อ่อยซ้ายเบิดบาทหนองคาย
เดี๋ยวมาอยู่บนเบิ่งอยู่บนว่าง มันก็จะเฮ็ดจังได๋ ในคล้ายๆว่ามันมีหยังอยู่ไหนนะก็จะตักเอานะ
ก็เรื่อยๆอยู่นะครับเรื่อยๆ ก็ส่วนข้อแถวก็ยังเยอะอยู่เลยนะข้อแถวก็ยังเยอะอยู่ ลุ้นรางวัลกันไป
หรือว่าเชียงสี่ว่ะ
ของรางวัลเราก็ยังมีอีกมากมายนะคะทั้งรางวัลแจ็คพอตนะคะแล้วก็รางวัลไม่ว่าจะได้หมวดกอนะคะนั่นก็คือนมชมพูมาม่า เป็นของที่น้องมะเดี่ยวชอบมากเลย
ส่วนตัว
รางวัลในหมวดขอนะคะก็จะเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ รางวัลในหมวดขอ
งงทุกคน ก็มีบินไม่ยังมาเยอะเอาแหละนี่บ่ มีบินมาแต่ใส่บ่ฮู้
นอกเหนือจากนั้นนะคะวันนี้ก็ออก
โอ้พุ่นน่าจะเอาไปแลก
ตู้
ไปแลกเอาหยังขนมอยู่ไหนฮะ
ตู้เย็นหมายเลข2
บ่เคยมาบ้านมันจะเดือทุกคนงงเลย เอ้ Honda City มาโซ รถเฮา แต่ว่ารถเฮารุ่น2003ตัวรุ่นใหม่
ตอนนี้ไม่กล้าหยอกนะเห็นไหม
ไปรอเบิ่งอาหาร ก็จะก่อนจากหน่อย
คนมาถ่ายรูปให้สวัสดีค่ะท่านผอค่ะ สวัสดีค่ะ
อ๋อ มื้อนี้มือเข้าการได้ทุกคนเป็นมื้อวันพุธ
ขออนุญาตนะคะเอารถอะไรมาคะพี่ รถเก๋งมาเอากลับไม่ได้
ที่วัดโพธิ์ ในวันนั้น ทำให้พันเอกกรมหมื่นประจักษ์ศิลปาคม
มีฮอนหมา
กับทองสุข ธิดาของเจ้า พระนคร
อันนี้พวกไม่เอา
รามกบฏฮ่อในครั้งนั้น
ยำฟรี
ภายหลังเสร็จศึกกบฏฮ่อ
ชุดละ 10
ได้ทรงสู่ขอ
ชุดละ100 บาท ยำฟรีนะครับบ่เข้าใจ
ท่านมีนามว่า
ชุดละ10เพราะว่ายำฟรี
ณอยุธยา
ก็มันแต่งเป็นเอกลักษณ์ของมันเด้ทุกคนใช่ไหม แต่งคล้ายๆนก อ๋อเบิ่งคนที่ผมพาล้อพูดนะทุกคนมันคนแออัดรถ ไปพาไปเบิ่งหน่อยจังหน่อย <laughs> จังหน่อยท่านผู้ชมสิว่าบ่เห็นเนาะ เบิ่งคนอยู่บ้านเพิ่น เลข ใบละ100โอ้บ่ได้ติดราคาเมื่อกี้เราซื้ออยู่ตลาดของถมใบละ100มันเครื่องอีกเนาะ ปักเสียบไม่หยัง100 เอา60,000คนใด คือแต่ก่อนน่ะ100มันก็บ่ได้หลาย25,000กีบทุกคนเดี๋ยวนี้นะโอ้ยมันขึ้นไปหลาย มันเงินเฮามันเฟ้อหลายก็เลยว่า สิซื้อหยังก็ต้องได้คิดก่อนบ่ง่ายแหละก็สิตัดสินใจซื้อ
พระอมรวิสัยสรเดชกองบุญนาค หม่อมราชวงศ์อรุณ พระราชวรคุณรัต
โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จะปิดประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวคันมีโอกาสนะจะพาเราไปเพราะมื้อนี้มาแบบงงๆกันนะบ่ฮู้ว่าก็จะมีงานอันนี้ซ้ำนะมา กะว่าสิมาเลาะตลาดของถมมาแล้ว คุณปิดก็เลยมาเลาะพี่เบิ่งจักหน่อยเพราะเป็นงานใหญ่เพราะว่า โชเฟอร์รถตุ๊กๆเนาะเพิ่นบอกว่าโอ้เป็นงานใหญ่ประจำ จังหวัดหนองคายเลยสำหรับ งานนี้เลยแหละ ไปแล้วทุกคน